สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง <coughs> แม่ครัวพารวย สวัสดี วันที่สิบเจ็ด วันจันทร์ที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบิ่งแม่ครัวยิ้มนะพี่น้องยิ้มแห้งแห้งแห้งเพราะหยัง เลขหลุด <laughs> อ่ะขอบคุณขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ให้กำลังใจดีดี อ่าคอมเมนต์เขามาหรือว่าโทรเขามาให้กำลังใจบอกว่าสมาชิกในกลุ่มหรือว่า อ่า คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะเนาะ ให้กำลังใจดี ดี ไม่เป็นไรแม่ครัวสู้กันใหม่มันก็ย่อมมีเข้ามีหลุด กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่ให้กำลังใจแม่ครัว แม่ครัวได้ชิดแล้วล่ะ บ่เคยหลุดขาดแต่ว่าเที่ยวนี้ขาด แม่ครัวก็เคยได้เคยได้บอกอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะว่า ถ้ามันเดินมาแล้ว แม่ครัวก็คิดคิดสักวันหนึ่งมันจะ หลุดไปกับแม่นครัวแม่ครัวเว้า ทุกอาจารย์ ทุกอาจารย์แม่สิเก่งปานใดก็มีหลุดพี่น้อง นี่แหละที่แม่ครัวว่า เก่งปานใดก็หลุดแม่ครัวก็เลยบอกว่าแม่ครัวน่ะสิเก่งไปผู้เดียวก็บ่ได้อาศัยพี่น้องอาศัย เอฟ ซี เฮาให้กำลังใจแล้วก็อาศัยอาจารย์อาศัยเซียนผู้เพิ่นเกิดก่อนเฮา อาศัยสำนักใหญ่ๆที่เพิ่นให้แนวทางเฮา มาตุ่มใส่กันจังค่อยสิเป็นตัวเลขแนวทางออกมาให้พี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่แม่ครัวเว้า ส่วนมากช่องของแม่ครัวนี่สิมีวิ่งหลักสิบวิ่งหลักหน่วยวิ่งบนเป็นบนวิ่งล่างเป็นล่าง จับคู่ก็มีหน่อย แต่ว่าเป็นหยังช่องแม่ครัวจังบ่มีจับคู่ ส่วนมากสิแม่ครัวจะเอาแต่เลขวิ่งแต่เลขจับคู่แม่ครัวก็ลงคือเก่า แต่ว่าเลขวิ่งน่ะมือสุดท้ายแม่ครัวสิมาจับคู่คือสุดประกบคู่กับสุดสรุป เอาอาจารย์เอาเซียนเพิ่นเอาสำนักยังไงเพิ่นมาประกบกัน เป็นตัวเลขแนวทาง มือสุดท้ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง หลุด แม่ครัวขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ใจอยากแม่ครัวในใจอยากให้ถืกสุงวดสุงวดให้ เอฟ ซี ถืกโลดแม่ครัวบ่ถืกกะยา ว่าแต่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาถืก ถืกแล้วแม่ครัวก็สิเป็นบุญบุญหยังติ <coughs> พี่น้อง เอฟ ซี อาจคันคันมีโชคสิสิมีคำอุทานออกมาว่า สาธุแม่ครัว ให้ตัวเลขแนวทาง ให้ได้บุญหลายๆเด้อแม่ครัว แม่นเพิ่นบ่เว้าออกมาคำในใจเพิ่นก็อุทานออกมาแม่ครัวก็ได้บุญ หรืออาจารย์ทุกอาจารย์เพิ่นก็ได้บุญนำเฮา อาจารย์เพิ่นส่งตัวเลขมาถือกันกับแม่ครัวจั่งสิ แม่ครัวนำเสนอไปพี่น้อง เอฟ ซี ถือ กะอุทานคำว่าอุทานถึงไม่พูดออกมาก็ในใจก็อุทานออกมา บางคนก็มีเงินเสียค่าไฟบางคนก็มีเงินซื้อกับข้าว บางคนก็มีค่าจ่ายบ้านค่าจ่ายงวดรถ จิตปะทะแต่ละบุคคลครอบครัวไผมัน เนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวถึงว่าโอ้จะมันอยากให้ถือ แม่นแม่ครัวบ่ถือกะซาว่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาถือคุณพ่อคุณแม่เฮาถือ แม่ครัวก็ดีใจ อาจารย์เพิ่นก็ดีใจที่เลขเพิ่นเข้าเพิ่นดีใจขึ้นหยังนี่เด้ ซุ่มอาจารย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางก็ได้ถ้าเลขเพิ่นเข้าเพิ่นดีใจ ผู้เป็นเฮ็ดสูตรนี่ผู้เฮ็ดสูตรผู้ค้นคว้าตำรับตำล่านี่ ถ้าตัวเลขแนวทางเพิ่นเข้านี่เพิ่นดีใจคือหยังนี่เด้แต่แม่ครัวแม่ครัวยังดีใจ เฮาสิมีกำลังใจสู้กันต่อไปแม่นบ่ บาดที่นี่ ถ้าเลขบ่เข้าก็หดหูอยู่ดอกว่าแต่ว่ากะมีกำลังใจหยัง พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นให้กำลังใจดีดีค่ะ นี่แหละเพิ่นว่าคิดดีทำดี คนอยู่รอบข้างเราก็ดี เพิ่นว่า เอา หลุดเท่ากับสู่ หลุดเท่ากับสู่ หลักสิบล่าง นี่มันหลุดไปอยู่หลักหน่วย <laughs> หลุดไปอยู่หลักหน่วย โอ้ยอีหยังโดดหน้าโดดหลังเนาะเต้นเป็นบ้าบ้าบ่องบ่องคือแต่ของแท้ตัวเลขนี่เฮ้อไปไปเบิ่งตัวเลขหน้าท่าน้ำกันแม่เฮา ไปเบิ่งว่า รอบนี้มันจะหลุดหรือมันจะเดินเนาะแม่เนาะ ขันเฮาบ่ทันในการลงทุนเฮากับเบิ่งไว้ซะก่อน ถ้ามันเข้ามาอีหลีเฮาจะจะคอยนั่งมันบัดนี้ <laughs> เอาไปเบิ่งตัวเลขค่ะแม่ ตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกมิถุนายนงวดที่ผ่านมา หลักสิบเป็นหยังจังไปอยู่หลักหน่วยแต่ว่าสายวิ่งสายแลนกะคือว่ายังโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ครัวมั่นใจเก้ามั่นใจเก้าหลาย นี่นะแม่ครัวนี่มั่นใจตัวนี้แห้งแต่ว่าบ่มามาผันมาหนึ่ง หนึ่งผันไปอยู่หลักหน่วยผุนบันโอ้ย เอ้า มึงสิไปอยู่หลักใดกะผู้วิ่งผู้แลนก็ยังถือว่าเดินดีเนาะคุณแม่เฮาเนาะ มารอบนี้ มาสู่กันไม่บันเฮา มาสู่กันไม่เฮาบัน ว่า <coughs> เอา เอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หลักสิบล่างต่องวดเลยเนาะค่ะ หลักสิบล่างต่องวดเลย งวดที่ผ่านมาหลุดไปอยู่หลักหน่วย หลุดไปอยู่หลักหน่วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะงวดที่ผ่านมา เก้าหนึ่งสอง ไปอยู่หนึ่งที่หลักหน่วยสำหรับสายวิ่งสายแลนยังคงทีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะรอบนี้มาตัวไหน ไว้ใจบ่ได้ปันใดเด้อค่ะพี่น้อง เสียใจกันบ่ได้อีกแล้วบาดนี้ เข้ามาสี่สิบสามงวด หลุด สองงวด อ่ะ ว่าแต่มึกปูเบิดมึกจะคล้องกับเบิดตัวนี้ สิได้เอามึกไปเติมให้ปูน้ำ อ่ะ ตามต่องวดค่ะพี่น้อง หลักสิบล่าง บ่เป็นตาไว้ใจเด้อค่ะพี่น้องเก้าตัวนี้เด้อ เก้าตัวนี้น่าจะ ไปที่หลักหน่วยได้ อ่าให้แม่ครัวเว้าจักหน่อย แต่ว่าสายวิ่งสายแลนสิไปอยู่หลักใดกะซาก็ยังถือว่าเดิน เพราะว่า สายวิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หกแปดเก้าหลักสิบล่างงวดที่สี่สิบสามอ่ะถือว่ายังเข่าเพราะว่าไปอยู่หลักหน่วยก็ถือว่าสายวิ่งสายแลนก็ยังแลนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสายประกบคู่ก็คือหลุดหลุดอย่างเพราะว่าคันเฮาปักหลักสิบเนี่ยก็คือหลุด อ่ะ สี่สิบสามงวดหลุดไปสองเข่าสี่สิบเอ็ด เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกเจ็ดนี่จะเดินต่อหรือไม่ แต่ว่าเก้าตัวนี้บ่นาไว้ใจเด้อค่ะพี่น้องบ่ไว้ใจหยังตี ให้ไปจัดที่หลักหน่วยนำค่ะพี่น้อง เก้าตัวนี้เอาไปจัดที่หลักหน่วยแนวโน้มจะมีที่หลักหน่วยตรงนี้คือเก้า เอา บ่นาไว้ใจถ้าผู้จับคู่ชุดจับคู่ก็คือเอาไปจับไว้หลักหน่วยนำแน่เพราะว่าหยัง แม่ครัวย่านเพิ่น อันตลกตะแลงอีกบ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้อง อ่ะขอบคุณขอบคุณสำหรับอาจารย์ ที่ผู้ส่งแนวทางให้ของไผกษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจารย์ใดหรือว่าเซียนใดหรือว่าสำนักใดกะขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ อ่ะผู้ที่สั่งจองเหรียญกะสั่งเข้ามาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เหรียญหลวงปู่ทวด กับพระศรีวลีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทบูชาไป ได้ไปครอบครองดีเฮ่งปังรวยวาสนาดีงูเฮ่ง เกิดศรัทธาขึ้นมาเลยท่านที่เนาะค่ะบ่สมพ่อใดก็ได้ อ่ะเฮ็ดหน่อยๆก็ได้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดมีอ่ะหลวงปู่ทวดไว้ครอบครองอ่ะแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอสำหรับหลักสิบล่างแม่ครัวอย่าไว้ใจไรเด้อพี่น้องเด้อ อันเก้าตัวนี้ เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นนกสองหัวหาลังเทียกับมาสีหาลังเทียกับมาลางบ่ไว้ใจมันอีกอ่ะไอ้เก้านี่แหละเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอา แคปหน้าจอไว้พิจารณา ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุนพอกันคลิปหน้าคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ